สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้พี่เพชรก็ลองติดไฟดูเด้อ นี่ไฟของ <coughs> ร้านอีเป็ดของเรา แต่ไฟยังไม่เต็มนะ อันนี้แค่ติดคร่าวๆ เฉยๆ ติดให้รู้ว่าไฟเราน่าจะอยู่มุมไหนโซนไหนมั่ง อันนี้ก็ 6 โมงเย็นก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเด้อ นี่พี่เพชรก็ลองติดไฟดู นี่เห็นไหม ไฟตรงนี้ก็เป็นไฟลานจอดอีกหนึ่งดวง นี่ ตรงนี้เผื่อมีรถ <coughs> มาส่งของ เพื่อนก็จะได้เห็น แล้วก็จะได้กลับรถง่าย นี่ตรงนี้ก็เห็นไหม นี่ไฟตรงนั้นก็จะเป็นไฟห้องน้ำร้านอีเป็ดของเรานั่นเอง นี่เห็นป่ะนี่ บรรยากาศช่วงพลบค่ำก็จะประมาณนี้แหละ ช่วง 6 โมงเย็น 6 โมงกว่าๆ ก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า นี่เห็นปะ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรา ของร้านอีเป็ดของเรานั่นเอง นี่เห็นไหม พี่เพชรก็จะพยายามให้เต็มที่เด้อ เพราะว่า <coughs> จะทำทุกอย่างออกมาให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ไว้ให้ลูกค้าเข้ามาแล้วประทับใจที่สุด ที่มาใช้บริการร้านอีเป็ดของเรานั่นเอง นี่แนวนี้ก็จะเป็นแนวห้องน้ำ ก็วันนี้คลิปน้อยเด้อ เพราะว่าพี่เพชรทำโน่นทำนี่มัวแต่ทำงานอยู่ นี่เห็นไหม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นี่ช่วงพลบค่ำยามเย็น ยามแลง ก่อนตะเวนจะตกดิน นี่เห็นไหม บรรยากาศภายในร้านอีเป็ดของเราสว่างไสว แต่ไฟยังไม่เต็มหรอก ถ้าไฟขึ้นเต็มจะสวยกว่านี้อีกเขาบอก นี่ ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงโพล้เพล้นะ ก่อนที่ตะวันจะลับขอบฟ้านั่นเอง นี่ ตรงนี้ก็ทางเข้าซุ้มในแต่ละซุ้มของเรานั่นเอง นี่ ตอนนี้พี่เพชรก็นี่ลอง นี่เห็นปะ ตอนนี้เป็ดน้อยของเราก็ตั้งตระหง่านอยู่บนภูเขาเป็ดของเรานั่นเอง FC ทุกท่าน พี่ๆ ทุกท่านเด้อ ลองนึกภาพดู ถ้าสมมุติว่าเราจัดไฟเต็มๆ เนี่ย ภาพมันจะออกมาสวยงามขนาดไหน ถ้าไฟเต็มทุกจุดทุกจุดทุกจุดนะ ที่พี่เพชรวางตำแหน่งไว้ เล็งไว้เนี่ย พี่เพชรมองไว้แล้วว่าพี่เพชรควรจะใส่ไฟตรงไหน แล้วก็วางตำแหน่งหลอดไฟตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน เพื่อให้ภาพออกมาแล้วก็มันสวยงาม แล้วก็สำหรับพี่ๆ ทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนร้านอีเป็ดลูกค้า ก็จะได้แบบ โอ้ ได้บรรยากาศฟีลยามมื้อแลง ยามมื้อแลงว่าต่อไป มากินข้าวแลงที่ร้านอีเป็ด แล้วก็จะแบบได้บรรยากาศไปกินข้าวกลางท้องนาประมาณนี้ นี่เห็นไหม นี่ตอนนี้พี่เพชรก็ไปเดี๋ยวเราไปดูอาจจะมืดหน่อยนะ เพราะว่าไฟยังไม่เต็ม นี่เพราะว่าพี่เพชรก็เริ่มลองดูก่อนว่าจะโอเคไหม ตอนนี้ก็ใช้ไฟที่มีอยู่ในบ้านเด้อ เอามาลองติดมาตั้งดูว่ามันจะสว่างไสวได้ประมาณไหน นี่ตอนนี้ในแนวซุ้มแต่ละซุ้มต่างๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทาง เดินเข้าในแต่ละซุ้มของเรานั่นเอง นี่ภูมิใจนำเหนือ ภูมิใจนำเหนือ อันนี้คือไฟประดับตามซุ้มต่างๆเด้อ ตามต้นไม้นี่ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ แต่ข้อดีของเขาคือ นี่ ข้อดีของเขาคือตรงนี้ นี่ เพิ่นจะใช้ถ่านแค่สามก้อน นี่ สามก้อนนี้ก็อยู่ได้ประมาณ 2 วัน นี่เห็นไหม ไฟในแนวซุ้มต้นไม้ต่างๆ พี่เพชรก็ว่าจะเอามาตามต้นไม้ต้นไม้นั่นแหละ นี่ตัวนี้ก็ไฟแบบใช้ถ่าน จะไม่เปลืองไฟฟ้าของเรานั่นเอง นี่เห็นไหม เอาติดในแต่ละต้น แต่ละต้น แต่ละต้น แต่ละต้นเรียงขึ้นไป ให้ดูแบบประมาณว่าได้ feel ได้ feel นี่เห็นป่ะเนี่ย แล้วก็เราหรี่ไฟลงหน่อยนึง แล้วก็ติดไฟตามซุ้ม นี่เห็นไหม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ร้านอีเป็ดของเรานั่นเอง นี่ เห็นไหม เป็นยังไงกันมั่ง นึกภาพออกไหมพี่ๆ ทุกท่าน ถ้าสมมุติว่าเราติดไฟขึ้นเต็มๆ ในทุกซุ้มทุกซุ้ม แล้วก็เดินไฟราวอยู่กลางท้องนา บรรยากาศแบบนี้ พี่ๆ คิดว่าไง พิมพ์มาใต้คอมเมนต์หน่อยเด้อ โอเค คลิปนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย